สมาชิกชกสอสมอยากมอบผลประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ไหม คนอื่นในที่นี้อย่างเช่น คู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกัน ก็คือหญิงอยู่กับหญิง ชายอยู่กับชายนะ ตอนนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะไรกันเลยค่ะ ตามกฎหมายใหม่ก็อาจจะยังไม่ปฏิบัติได้จริง หรือว่ามอบให้เพื่อนที่รักกันมากอยู่ด้วยกันมอบให้ได้ไหมค่ะ ป้าปอสอบถามมาให้แล้วนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนกันรักกัน หรือว่าเป็นคู่ที่เป็นเพศเดียวกันนะคะ แต่อาศัยอยู่ด้วยกันจริง ดูแลกันจริง แบบนี้ก็สามารถที่จะมอบให้ได้นะคะ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าท่านอยู่ด้วยกันจริง ดูแลกันจริง แล้วทายาทเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาจะมีทายาทตั้งแต่ลำดับชั้นที่หนึ่งถึงห้า จนที่เป็นคนอื่นที่เราจะมอบให้เนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ในข้อที่หกนะคะ จะต้องมีใบรับรองทายาทค่ะ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าอยู่ด้วยกันจริง แล้วก็ทายาทของเขาไม่มีปัญหา มอบให้คนนี้ก็ไม่เป็นไร แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใบรับรองทายาทด้วยนะคะ จะเป็นปัญหานะคะ ถ้าหากว่าท่านจะทำแบบนั้นก็อย่าลืมใบรับรองทายาทด้วยนะคะป้าปอก็มาตอบคำถามให้นะคะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามา ซึ่งจะต้องมีผู้รับรองเป็นลายเซ็นสองชื่อนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและภาคประชาชนค่ะ จะเป็นนายกอบตนายกเทศบาล ประธานอสมหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือประธานชุมชนก็ได้นะคะ รวมแล้วเป็นสองชื่อค่ะที่ต้องลงนามพร้อมเอกสารของผู้รับรองนะคะ แล้วก็ส่งไปที่สมาคมค่ะ แบบนี้ก็คือถ้าเราทำไว้ก่อนไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเราทำภายหลังอาจจะมีปัญหาได้ คือทายาทลำดับชั้นที่หนึ่งถึงห้าไม่ยอม ซึ่งตอนนั้นก็ไม่กล้าตอบหรอกค่ะ พอไปถามท่านผู้จัดการสมาคมชกสอสมมา ก็มั่นใจที่จะตอบให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ ว่าสามารถทำได้ค่ะ จริงๆแล้วผู้รับผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของสมาชิกผู้สมัครนะคะ เขาอยากมอบให้ใครก็สามารถที่จะทำได้ตามนั้นค่ะ แต่ว่าเงื่อนไขก็จะมีเหมือนที่ป้าปอว่านะคะ ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็จะอยู่ในข้อหกค่ะ เป็นผู้อยู่ในอุปการะหรือผู้อุปการะอสมก็ทำใบรับรองไว้นะคะ จะได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมาชิกค่ะ ทายาทก็จะได้ไม่มีปัญหาค่ะ ท่านจะต้องทำใบนี้ตั้งแต่ท่านสมัครหรือทำภายหลังหลังจากที่ท่านสมัครเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็ต้องมีใบรับรองเข้าไปด้วยนะคะ สำหรับอสมที่เป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นแรกๆ แล้วไม่ได้ทำใบรับรองทายาทไว้ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าสมาคมตอนนี้ไม่สามารถที่จะติดตามให้สมาชิกที่สมัครตั้งแต่รุ่นแรกๆ มาทำใบรับรองทายาทไว้ ก็เลยเปิดประเด็นที่สองก็คือสามารถที่จะมาทำใบรับรองทายาทได้หลังจากที่เสียชีวิตนะคะ ส่วนคนรับรองก็สองคนเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำไว้นะคะ จะได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ถ้าท่าน ไม่อยากมีปัญหาทำไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าบังเอิญว่าไม่ได้ทำเลยไม่ได้ดูข่าวดูข่าวกันเลย ก็เอาไว้ทำตอนที่เสียชีวิตก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมไปบอกต่อให้เพื่อนทราบด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยากรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยมีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ